จบด้วยดีเปเชตั้งโต๊ะเจรจาอนาคตเอ็มบัปเป้ก่อนได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแบบนี้ นาเซอร์ อัลเคเลฟีประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงฝรั่งเศส ออกมายืนยันว่าคิลิยัน เอ็มบัปเป้จะลงเล่นให้กับสโมสรต่อไปในฤดูกาลนี้ และคาดว่านักเตะจะต่อสัญญาเพิ่มออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศส กลับมาร่วมฝึกซ้อมให้กับทีมชุดใหญ่อีกครั้ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าตัวแจ้งว่าพร้อมทุ่มเทกับสโมสรต่อไป อัลคาเลฟี่เผยว่าคิลิยันมุ่งมั่นกับเปเอสเชต่อไปเขากลับมาแล้ว ต่อมาเปเอสเชโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียว่าหลังจากการพูดคุยอย่างสร้างสรรค์และเป็นไปในเชิงบวกระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและคิลิยันเอ็มบัปเป้ก่อนเกมที่ทีมพบกับลอริยองนักเตะได้กลับมาอยู่ในทีมฝึกซ้อมของชุดใหญ่ในเช้าวันนี้ ก่อนหน้านี้เอ็มบัปเป้แจ้งกับเปเอสเชว่าเขาจะไม่ย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่ และคาดว่าเขาจะถูกจับดองตลอดทั้งฤดูกาล สัญญาเดิมของเอ็มบัปเป้จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ และเปเอสเชตอบรับ ข้อเสนอ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านปอนด์จากอัลฮิลาลไปเมื่อเดือนที่แล้ว แต่นักเตะปฏิเสธการย้ายไปซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามหลังจากคุยกันแล้วกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเตรียมขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปี และจะกลับมาช่วยสโมสรอีกครั้ง ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุกคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ